พี่บอกเลยนะว่ากิจกรรมนี้เนี่ย คัดยากมากเลยอ่ะ เพราะว่าแต่งตัวเหมือนกันมากแล้วหน้าตาเขาก็คล้ายกันมากเลยอ่ะ ดูดิ คือหมู่บ้านเนี้ยทำไม หน้าตาเขาเหมือนกันหมดเลยวะ หรือว่าเขาจะเป็นฝาแฝดกันหมดเลยสี่สิบกว่าคน พร้อมนะคะ เข้ามาเลยค่ะ หกเก้าสองแปดแปดห้าห้า นะคะ เรากำลังจะทำกิจกรรมประกวดชุดแตงโมในวันสงกรานต์นะคะ ก็คือ
Yeah.
กติกาไม่มีอะไรมาก ให้คนดูแต่งแบบว่าให้ mix and match กัน โดยที่แบบว่าเอาชุดอะไรมารวมกันก็ได้ ให้ดูน่ารักที่สุด อ่ะ
Yeah.
เข้าเลยแล้วกัน ไม่น่าจะมีใครเกลียดนะคะ ระวังเพื่อนด้วยนะ อุ้ยมีแต่คนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่โคตรเท่โคตรสวยโคตรน่ารัก เดี๋ยวคนดูช่วยโหวตหน่อยนะคะว่าใครจะได้อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเนี่ยอยู่ที่คนดูล้วนๆเลยนะ มาเดี๋ยวเราไปประกวดกันตรงบริเวณริมชายหาดแถวๆนี้นะคะ
Okay.
ขอขอไปเก็บปืนฉีดน้ำให้หน่อยกระบอกหนึ่งเดี๋ยวจะเอามาฉีดคนดูค่ะ ใครที่ดูอยู่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะรักนะคะ ว่า เก็บปืนมาให้พี่บ่าว เดี๋ยวจะเอามาฉีดน้ำใส่คนดู โอเคได้ปืนแล้ว โอเค ผู้เข้าประกวดทุกคนไปยืนเข้าแถวเลยค่ะ ไปยืนเข้าแถวเรียบร้อยเลยนะคะ ไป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 โอเคในน้ำก็ได้ คนดูบอกว่าอยากเล่นน้ำก็เลยลงไปยืนอยู่ในน้ำนะคะ ได้ได้หมดเลยได้หมดเลย อ๋อ คนดูน่ารักจังเลยอ่ะ มีแต่สาวๆแตงโม ดูดิ เป็นครั้งแรกเลยมั้งเนี่ยที่คนดูแบบดูพร้อมเพรียงกันขนาดเนี้ยโอเค ดูดิทุกคน มีแต่คนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ ทำไมน่ารักขนาดนี้เนี่ย ดูดิ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ยังไงในเนี้ย พี่ก็สวยที่สุดอยู่ดีนะ ไม่มีใครสวยมากกว่าพี่แล้วอ่ะ อืม โทษทีนะเพราะคนมันสวยอ่ะ เออโอเค ทำไมคนดูเรียบร้อยน่ารักขนาดเนี้ย ไม่คิดเลยว่าคนดูจะแบบว่าไม่เกรียนอ่ะ เอ๊ะมีคนไม่ใส่ชุดแตงโมด้วย ขออนุญาตคัดออกนะคะ อนุญาตคัดออกนะคะ เธอเป็นใคร เธอมาผิดเวทีนะ ขึ้นมาข้างบนเลย มามาเออ ขึ้นมาข้างบนเลย ยืนแถวหน้ากระดานเหมือนเดิมเลย พอดีพี่มองชุดไม่เห็นนะคะ เมื่อกี้มันไกลเกินไป เออ มาใกล้ดีแล้ว เดี๋ยวพี่จะได้ดูชุดแบบใกล้ๆนะยืนเข้าแถว ยืนเข้าแถวเลยค่ะ แอครอแป๊บหนึ่ง นี่ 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 โอเค ทุกคนไปยืนได้แล้วค่ะ ไปยืนได้ เอาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคนที่พี่สะกิดเนี่ยออกมายืนแถวหน้านะคะ พี่ยังไม่บอกนะคะว่าแถวหน้าหรือแถวหลังพี่จะคัดออก แต่ถ้าพี่สะกิดใครเนี่ยให้ออกมายืน ให้ออกมายืนฝั่งนี้แล้วก็หันหน้าเข้าหาเพื่อน เป็นอีกแถวหนึ่งนะคะ เป็นสองแถว คนนี้ออกมาค่ะ ไปยืนอีกแถวหนึ่งโอเค ยืนบริเวณนี้โอเค ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวคนต่อไปก็อันนี้ค่ะออกมาค่ะ มายืนแถวนี้ค่ะ โอเค พี่อาจจะเอาแถวนี้เก็บไว้ก็ได้นะคะ เอาไปยืนค่ะ เอาไปยืนค่ะ เอาไปยืน ติ๊กตอก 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 ไปยืนค่ะ ไปยืน พี่ไม่ได้บอกว่าพี่คัดออกนะ ออกไป อุ้ย เดี๋ยวนี่มันธีมอะไรเนี่ย ตรุษจีนหรือเปล่าคะอุ้ย อ๋อเขาใส่หัวแตงโมเข้ามาด้วยอะแต่ว่าเสื้อเขา ไม่ให้ผ่านแล้วกันขอโทษด้วยนะ เพราะว่าพี่บอกไปแล้วนะว่าให้ใส่เป็นเสื้อแล้วก็เป็นหัวแตงโมนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะ ไม่ใช่หัวแตงโมอ่ะขอโทษด้วยนะน้องปลายนี่ก็เหมือนกันอ๋อผิดธีมอ่ะผมขาวไม่เข้าพวกเลยอยากขอโทษด้วยนะคะ คนไหนพี่สะกิดให้ออกไปยืนฝั่งนู้นนะคะ ไปค่ะ ไปยืนฝั่งนู้น ไปยืนฝั่งนู้นนะคะ ไปยืนฝั่งนู้นนะคะ อุ๊ย อุ๊ย คนนี้หัว ค่าสายตาพี่ไปได้ไงวะ นี่นี่โห เต้นแบบว่า ไม่เกรงใจฉันเลย อุ๊ย คนนี้ เธอไปอยู่ฝั่งนู้นไป นี่ก็เหมือนกันไปอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ไปอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ไป ดีมากดีมากดีมาก อุ๊ย คนนี้น่ารัก ใส่เป็นจงกระเบนเข้ามาเลยนะคะ ไปอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ไป นี่ก็เหมือนกันค่ะ ไปอยู่ฝั่งนู้นค่ะ วงจะบีบแล้วเนี่ย ไปอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ไป ไปเธอไปอยู่ฝั่งนู้น นี่ก็เหมือนกัน นี่กางเกงแดงไป ไป ไปอยู่ฝั่งนู้น ไปค่ะ ไปค่ะ พี่บอกเลยนะว่ากิจกรรมนี้เนี่ย คัดยากมากเลยอ่ะ เพราะว่าแต่งตัวเหมือนกันมาก แล้วหน้าตาเขาก็คล้ายกันมากเลยอ่ะ ดูดิ คือหมู่บ้านเนี้ยทำไม หน้าตาเขาเหมือนกันหมดเลยวะ หรือว่าเขาจะเป็นฝาแฝดกันหมดเลยสี่สิบกว่าคน ใช่แน่ๆเลยอ่ะ เพราะแม่จะต้องคลอดลูกเป็นฝาแฝดสี่สิบคนแน่เลย แต่พี่จะต้องคัดออกหนึ่งแถวนะคะ พี่จะขอคัดออกหนึ่งแถวเลย แถวที่จะโดนคัดออกนั่นก็คือแถว แถวแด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  จะยอมรับไหมคนที่เข้าไปแอบด้านใน เดี๋ยวให้เขาออกมาเอง จะยอมรับไหมคะ โอเคเขายอมรับแล้วแต่มันไม่ต้องมาทำเป็นขำกบเกลื่อน ไม่ต้อง ไม่ต้องนางตัวแสบนางตัวแสบนะ ไม่ต้องเลยโม พี่ขอโทษด้วยนะน้องโม ขอโทษนะมา มาวิ่งมาเลยค่ะ วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย มีอีกไหมคนที่เนียนอ่ะ อ่ะคนที่นี่ยืนตรงนี้เลยค่ะ ยืนในกบยืนตรงกำแพง แล้วหันหน้ามาฝั่งนี้มา ยืนตรงกำแพงเลยค่ะ ยืนเลยค่ะ ยืนยืนมาตรงนี้ก็ได้เนี่ย ยืนมาเลยยืนเลยยืนเลยเร็ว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 หันหน้ามาเดี๋ยวคัดอีกรอบนึงนะคะอ๋อเขายอมรับค่ะเขาบอกว่าหนูเองค่ะ โอเค ไม่ต้องเลยไอตูนทำเนียเอ้ยทำไมวันนี้คนดูน่ารักวะปกติไม่มีนะออกมายอมรับแบบเนี้ยมีอีกไหมคะคนที่ขี้โกงออกมาเลยโอเคไม่มีแล้วนะคะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพี่จะขอคัดเธอออกมาคนที่ใส่เนี่ยคนที่ใส่ชุดเต็มยศเนี่ย ทุกคนเลย ออกมาอยู่แถวนี้ให้หมดยังไม่ได้บอกนะว่าจะคัดทิ้งออกมาอยู่ข้างหน้าให้หมดค่ะคนที่ใส่เนี่ยที่รู้ตัวว่าแต่งตัวเต็มยศเข้ามาเนี่ยอุ้ยเร็วๆไม่ทันแล้วเนี่ยไม่ทันแล้ววงบีบแล้วเนี่ยเหลือเล็กแล้วเนี่ยอุ้ยทำไมน่ารักจังเลยอะเธอ อ่ะพี่ขอเก็บไว้คนหนึ่งแล้วกันนะคะขอเก็บไว้หนึ่งคน ขอโทษด้วยนะ พี่ขอเก็บคนนี้ไว้เธอเก็บเธอกลับเข้าไปเธอกลับเข้าไปมามาคนที่เหลือมาเลยวงไม่ทันแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอค่ารัวเลยแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องให้คนดูโหวตอีกนะพี่จะให้รางวัลสามรางวัลนะคะยืนตรงนี้เลยนี่ยืนตรงนี้เร็วๆยืนตรงกำแพงนี่หันหน้ามา ไปยืนไปยืน ยืนเฉยๆนะคะ เฉยๆนะคะขออนุญาต ขออนุญาตขออนุญาต เฮ้ยใครไปแอบเธอไปแอบมาเหรอ ขออนุญาตคัดออกตอกติ๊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 กตอก เดี๋ยวพี่ให้เหลือสี่คนละกันนะคะเพราะว่า โพลมันใส่ได้สี่ช่องนะคะคนดูเฮ้ยทำไมผู้หญิงสองคนนี้เหมือนกันเลยวะเอาคนนี้ออกค่ะขอโทษด้วย
Okay.
ขอโทษด้วยมันเป็นกิจกรรม Mix and Match พี่ขออนุญาตฆ่าทิ้งแล้วกันนะคะพี่ขอโทษด้วยนะ พี่ขอฆ่าคนนี้ เอาโอเคเฮ้ยพี่ลืมขอโทษคิดว่าพี่จะเก็บไว้สี่คนพี่ขอโทษนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้ามานี่นะเหลือสามคนแล้วกันนะก็จะเหลือแค่ที่หนึ่งที่สองและที่สามนะคะคือสามคนนี้ได้รางวัลแน่นอนค่ะแต่ว่าใครใครจะได้ที่หนึ่งได้บัตรสร้างห้องเจ็ดใบนะคะอันดับสองบัตรสร้างห้องห้าใบและอันดับสามบัตรสร้างห้องสามใบค่ะเขาจะเป็นใครคนดูดูไว้นะคะนี่ค่ะอันนี้คือเบอร์หนึ่งนะคะชื่อน้องหมีภูนะคะคนนี้น้องหมีภูคนที่สองนะคะชื่อหมีโคล่าคนที่สามเนี่ยชื่อหมีจุ๊บพอดีพี่คิดชื่อไม่ออกนะ อ่าเดี๋ยวคนดูโหวตนะคะหนึ่งสองสามนะคะเรียงเลขมาเลยอยากจะให้ใครได้ที่หนึ่งที่สองและที่สามนะคะเอาโหวตมาเลยค่ะพี่ส่งผลโหวตไปแล้วนะจ๊ะส่งผลโหวตไปแล้ววนอีกทีนึงนะคะหมายเลขหนึ่งหมีภูหมายเลขสองหมีโคล่าและหมายเลขสามหมีจุ๊บอยากจะให้ใครได้อันดับหนึ่งคะตำแหน่งชุดแตงโมจะเป็นของใครใครจะได้สายสะพายใครเนาะ ใครเนาะโอเค เข้ามาตรงนี้ก่อน เข้ามาตรงนี้ก่อนนะคะ วงจะบีบแล้วนะคะอ่ามีถ้วยรางวัลพอดีเลย มีถ้วยรางวัลพอดีเลยค่ะ มานี่เลย มานี่เลย มานี่เลยค่ะ ทั้งหมดสามคนนะคะสามคนนี้เนี่ยได้รางวัลทุกคนเลย
Two thousand years later.
เดี๋ยวขออนุญาตประกาศรางวัลก่อนนะคะแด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  แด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  อุ้ย โอ้โห รางวัลที่หนึ่งนี่กินขาดเลยนะคะเนี่ย รางวัลที่หนึ่งนะคะ เชิญออกมาด้านหน้าเลยค่ะ ได้แก่หมายเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ ออกมายืนด้านหน้าเลยค่ะ คนนี้นะคะ ยินดีด้วยนะคะ เธอได้ที่หนึ่งนะคะ ยินดีด้วย เอาหัวใจไปเลยนี่นะคะ ส่วนอันดับสองเนี่ยจะเป็นหมายเลขสองนะคะ น้องหมีโคล่า และอันดับสามเรียงมาเลยนะคะตำแหน่งหนึ่ง สอง สามโอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้หมายเลขหนึ่งฆ่าพี่ก่อนเร็วๆแล้วเดี๋ยวให้หมายเลขสองฆ่าตามแอดของรางวัลให้นะคะ
Okay.
อย่าเพิ่งฆ่านะใจเย็นพี่ขอดูไอดีก่อนโอเคนี่หมายเลขหนึ่งนะคะโคตรท้อเอาหมายเลขสองฆ่าเพื่อนเลยค่ะเร็วๆต่อไปหมายเลขสองนะคะ ชื่อน้องเอ๋ยใจเย็นขอแคปรูปก่อน แล้วก็ต่อไปคืออันดับสามคือคนนี้นะคะโอเคเย้ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยนะคะทุกคนเราได้ผู้เข้ารอบทั้งสามคนแล้วนะคะเขาคือมิสชุดแตงโมค่ะทั้งสามคนนี้นะคะ